สวัสดีครับพบกับช่วงของดีต้องรีวิว วันนี้ผมมากับรีวิวตัวนี้ครับตัวมินิโปรเจคเตอร์ครับแต่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอถามนะครับ ทุกคนครับเคยเจอปัญหาไหมครับที่ว่าอยากพาเพื่อนมาปาร์ตี้ที่บ้านหรือว่าไปปาร์ตี้ที่ไหนแล้วเราไม่มีจอทีวีใหญ่ๆที่จะมาดูหนังหรือว่าดูบอลพร้อมกับเพื่อนนี่ครับจบทุกปัญหากับมินิโปรเจคเตอร์ครับราคาไม่แรงเลยครับ ต่ำกว่า สองพัน บาทบอกเลยครับว่า สองพัน บาทมีทอน ตัวนี้ครับเป็นมินิโปรเจคเตอร์ครับที่มีอัตราการขยายของจอภาพที่ผมเคยลองรีวิวดูแล้วนะครับเปรียบเทียบกับตัวทีวีที่บ้านตัวทีวีหกสิบห้านิ้วครับ ตัวนี้ใหญ่กว่าทีวีหกสิบห้านิ้วเองครับบอกเลยครับว่าจะมากับเพื่อนเป็นฝูงเป็นแก๊งสิบกว่าคนนี้สบายๆครับดูบอล แมตช์ไหนก็ลุ้นได้ทุกแมตช์เลยครับผมนี่ครับเป็นคลิปรีวิวจริงครับจากที่เอาตัวจอโปรเจคเตอร์ครับไปฉายกับกำแพงนะครับซึ่งจากที่วัดความยาวแล้วครับอยู่ที่ประมาณเกือบสามเมตรนะครับ ทุกคน ลองดูดิครับเกือบสามเมตรนะครับยังชัดขนาดนี้ครับผมบอกเลยว่าดีจริงๆ ตัวมินิโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวด้วยเลยนะครับอ๋อเดี๋ยวก่อนนะครับผมจะบอกว่าตัวมินิโปรเจคเตอร์ของเราตัวนี้ครับแถมสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ที่สามารถเชื่อมต่อกับพอร์ตโทรศัพท์ได้ทุกรุ่นเลยครับผม เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อให้ดูเลยเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบความสว่างของจอโปรเจคเตอร์นี้ดูนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะขอปิดไฟก่อนนะครับผมทีมงานครับปิดไฟให้หน่อยครับ โอ้โหทุกคนเห็นใช่ไหมครับว่าขนาดตอนนี้ครับห้องยังไม่ได้มืดมากเลยนะครับแต่ว่าตัวจอโปรเจคเตอร์สว่างมากเลย เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ดูครับของผมใช้เป็น iPhone นะครับผม ขึ้นยัง เนี่ยครับ เสียบสาย ยู เอส บี โทรศัพท์ของเราครับกับพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ที่แถมมาให้ ก็จะขึ้นตัวนี้ครับ สังเกตไหมครับ ลื่นใช่ไหมล่ะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิด YouTube ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับว่าทุกคนครับสังเกตได้ครับว่าตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้ครับจะมีลำโพง built-in ในตัว เป็นไงชัดไหมล่ะครับจอขยายใหญ่กว้างมาก เดี๋ยวผมจะลองเปิดคลิปอื่นดูนะครับ
Racks and then ran up the steps.
เดี๋ยวผมจะลองเปิดฟุตบอลดูนะครับถ้าอยากลองดูฟุตบอลเอาไปดูที่บ้านก็ได้นะครับสำหรับคุณผู้ชายหรือวัยรุ่นทั้งหลายอยากดูกับเพื่อนกินเบียร์ทำปาร์ตี้อะไรพวกนี้ก็สบายเลยครับ เป็นไงครับ ใช้งานง่าย สะดวกสบายเลยทีเดียว เห็นใช่ไหมล่ะครับว่ามินิโปรเจคเตอร์ของเราเจ๋งแค่ไหน บอกเลยครับ สองพัน มีทอน และจากที่ผม research มาครับ ในตลาดราคาที่ สอง ต่ำกว่า สองพัน เนี่ยครับ ที่จะได้คุณสมบัติดีๆขนาดนี้ ไม่มีแล้วครับ บอกเลยครับว่าสามารถขยายได้จอกว้างใหญ่กว่าทีวี หกสิบห้า นิ้ว ที่ผมทดสอบอยู่ที่บ้านแล้วครับผม สั่งซื้อกันเลยครับผม แล้วเจอกันครับ สนุกกับโปรเจคเตอร์ครับผม